Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be, me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับเฮียปอปอมนัสครับเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะฮะ วันนี้สวัสดีวันอังคารที่สามตุลานะครับผมโอ้โหวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกลางสัปดาห์นัดตกค้างแล้วก็พ่วงด้วยพรีเมียร์ชิพอังกฤษครับ เซียครับลีกวันลีกทูอังกฤษ ทยอยเดินทัพกันเตะหมดเลยนะครับอ่าหัวค่ำก็จะเป็นทางด้าน เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกฮะ ให้กำลังใจทีมจากไทยเราด้วยนะฮะวันนี้มี สองทีมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ บี จี เล่นในบ้านฮะเจอกับยะฮุนดาโรนะครับผม คู่นี้นะครับแล้วก็ไม่น่ามีอีกวันเตะวันพุธนะฮะวันนี้เฮียปอจะ พาไปชมเกมนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะทีเด็ดเลยฮะ ที่ ได้มานะครับจะเป็นในเวลาช่วงตีสองครับจะเป็นทางด้านของร้องนะคะจะเปิด บ้านครับเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโอ้โหคู่นี้ อาร์เซนอลฟอร์มหรูเลยทีเดียวครับ คู่นี้อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกครับไหลไปครึ่งครบลูกแล้วไหลไปที่หนึ่งลูกโอ้โหราคา แน่นอนจริงครับเจอกันครั้งล่าสุดฮะต้องย้อนไปปีสองพันสิบหกเลยฮะอุ่นเครื่องครับแมตช์อาร์เซนอลเสมอด้านของร้องไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผลงานล่าสุดเป็นไงครับ ร้องนะฮะไปเยอซาบูครับชนะ หนึ่งศูนย์ เล่นในบ้านชนะตูลูส สองหนึ่ง ครับ แชมเปี้ยนลีกนัดแรกของพวกเขาเสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง ครับเล่นในบ้าน แพ้ด้านของแม็กนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้โมนาโก สามศูนย์ นะฮะ ผลงานของอาร์เซนอลเป็นไงครับ ล่าสุดครับพวกเขาไล่ถล่มด้านของปอนมัส ไป สี่ศูนย์ ครับแล้วก็ชนะด้านบรานฟอร์ดนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอทางด้าน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ สองสอง แล้วก็ยูฟ่าครับเล่นในบ้านถล่มด้านของ พี วี ไฮโดรเพนนะฮะ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะด้านเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ โอ้ยฟอร์มถือว่าสุดยอดเลยฮะฤดูกาลนี้ฮะสำหรับอาร์เซนอลห้านัดนะฮะพวกเขาเสมอเพียงนัดเดียวครับ จากการเสมอด้านของสเปอร์ฮะวันนั้น ตารางคะแนนฮะอาร์เซนอลอยู่ในกลุ่ม บี ฮะแข่งหนึ่งนัดเท่ากันหมดครับอาร์เซนอลครับชนะหนึ่ง เสมอแพ้ไม่มีครับได้สี่เสียศูนย์มีอยู่สามแต้มครับอันดับสองเป็นรองฮะที่เสมอเซบีย่ามา หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็อันดับท้ายเลยก็เป็น พี เอส วี ไฮโดรเพนนะครับสำหรับอาร์เซนอลฮะ การออกไปเยือนนะฮะพวกเขา หวังเก็บหกแต้มฮะจะได้เล่นง่ายแล้วก็ทะยานเป็นจ่าฝูงต่อครับ ผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีฮะก็รุ้นทางด้านของกาเบรียลเจซุสจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่าครับถ้าไม่พร้อมก็มีทางด้านของ อ่าเอ็ดดี้เอคเทียนะฮะ ที่พร้อมอยู่แล้วนะฮะทางฝั่งซ้ายก็ มาตินนะฮะ มาตินเนรี่นะครับผมทางฝั่งขวาก็ จะเป็นทางด้านบุกโยซาก้าฮะแดนกลางมาติโอเดกาดนะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับผม กลางก็เป็นดีแคนไลท์คู่กับ โทมัสปาเต้ครับแผงหลังก็ซอริวาจับคู่กับ อ่า เลี่ยมนะครับแบ็คแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็น ซินโก้ครับส่วนแบ็คขวานี่ ต้องเช็คเบนไว้อีกทีนะฮะส่วน ล็องนะฮะก็ตัวผู้ได้บาดเจ็บแทบไม่มีเลยฮะ full team เหมือนกันครับสนุกครับเกมนี้สนุกในเวลาตีสองครับคู่นี้เฮียปอฟันธงฮะต่ออาร์เซนอลฮะ มีชัยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะฮะรุ้นได้เลยครับผม อาร์เซนอลนะฮะไปเยือนนะครับ ไปเยือนหน้าของร้องต่อที่ลูกหนึ่งไหวแน่นอนครับคู่นี้ยิงไม่ต่ำกว่าสามไหมครับฟันธงครับผม ก็เดี๋ยวก่อนจากลากันไปนะฮะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยฮะการติดตามด้วยนะครับผมก็เป็นทางด้านของ YouTube Channel ฮะช่องปอมนัสถนัดแทงนะครับผม อ่าฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ มีทีเด็ดให้แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ